เป็นภัยศรษฐกจย่ำแย่ทำให้ธุรกิจการบินหลายเจ้าต้องยุบตัวลงแต่ไม่ใช่กับสายการบินซุปเปอร์อร์สายการบินเดียวที่สามารถลดต้นทุนและสร้างกำไรมหาศาลในช่วงเวลาที่เลวร้ายแบบนี้กลายเป็นธุรกิจที่ถูกจับจ้องมากที่สุดในตลาด ชิดนายชิดนายลงไหนโซโนตะลิงชันสามคนครับไม่ม่ม่สายนี้ไม่ผ่านต้นรถตรงนี้แล้วข้ามสะพานลอยไปรอสาย45ตรงหน้าโรงพยาบาลจอาจอจ้าพี่พูดโดยสารจะลงคุณเชดชัยครับช่วยบอกเราทีว่าอะไรคือสิ่งที่ทําให้ซุปเปอร์แอร์เป็นสายการบินชั้นต่ำที่ประสบความสําเร็จที่สุดละครับได้ครับคุณกมลด้วยแนวคิดที่ว่าใครๆก็บินได้จึงเป็นเรื่องท้าทายสําหรับสายกา,าการบินของเราในการบริหารต้นทุนซึ่งทางเรา ้องปรับเปลี่ยนหรือลดคุณภาพในบางส่วนแต่พวกเราเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านจะได้รับการบริการที่คุ้มค่ากับค่าโดยสารที่พวกเขาจ่ายไม่มีแบงค์ใหญ่หละมึงก็ลงไปเลยเออคุณครับุ่ยเร่งแอร์ให้หน่อยได้ไหมครับร้านมากกับป่านน้ำตาซุปเปอร์แอร์จึงได้เลือกใช้เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดทีเจียนตรีเตาเซนในการขับเคลื่อนทางซุปเปอร์แอร์จึงสามารถที่จะลดราคาและมอบโอกาสให้ทุกคนได้ขึ้นฟ้า อ๋อนั่นฟังดูทันสมัยมากเลยครับคุณเชษชัยคุณพอจะช่วยอธิบายการทํางานอันมหัศจรรย์ของเจ้าพี่เจตรีตาเซนให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับอ๋อก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับแค่อย่าลืมให้อาหารมันวันละสองมือเลี้ยงมันด้วยธัญ,ญพืชไม่ก็เข้าฟ้าและอย่าลืมเปลี่ยนกระดาษหนังสือพิมพ์อาทละสองหนนั่มันเครื่องยน์แบบไหนหน่ะ เคลื่อน3,000ันแรงพิราบพีเจียนตรีตาเซิ้นจึงสามารถสร้างกำไรจากการลดต้นทุนและส่งเสริมการฟื้นฟูของระบบนิเวศจากการลดคาร์บอนไดออกไซด์คุณคิดว่านี่เป็นการทารุณกรรมสัตว์ไหมครับโอ้ไม่แม้แต่นิดเดียวทางซุปเปอร์แอร์ได้ทำการไถ่ชีวิตยกทุกตัวมาจากังไก่ทอดทางเราก็แค่ขอให้พวกนกงไก่ค่าตอบแทนเป็นแรงงานเฉยๆถือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบธุรกิจล้วนๆคุณดูกระตุ้นมากเกินไปไม่แม่ไม่ขนาดนั้นโอเคแล้วทีนี้เราจะลงจอดยังไงล่ะ 早く